สนับสนุนโดย ดี แทค ทริเน็ต สาม โครงข่ายอัจฉริยะที่มีแบนด์วิดต์กว้างที่สุด
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Biz Connect วันนี้นะคะกับช่วงปากท้องร้องป่าวเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของคนในเมืองหลวงนะคะ ทุกเพศ ทุกวัย ทุกกลุ่มชนชั้นเลยนะคะที่อาจจะได้รับผลกระทบแตกต่างกันออกไปไม่มากก็น้อย เรื่องที่จะพูดคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องราวการปรับขึ้นค่าบริการของรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะที่เพิ่งจะมีการปรับขึ้นไปเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา หนึ่ง มิถุนายนนะคะ ดูแล้วหากดูภาพรวมค่ะการปรับขึ้นอาจจะดูไม่มากนักนะคะเพราะว่าจากสถานีปลายทางหมอชิดมาถึงสถานีอ่อนนุชก่อนที่จะต่อไปที่แบริ่งเนี่ยมีการปรับขึ้นรวมๆแล้วเพียงแค่สองบาทเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าลองพิจารณาเพียงแค่เป็นระยะทางสั้นๆต่อสถานีมันอาจจะเป็นราคาที่เพิ่มสูงขึ้นมากทีเดียวนะคะของคนที่ใช้บริการในระยะทางสั้นๆค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาฟังเสียงตอบรับจากประชาชนนะคะว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะคะเพราะว่าทาง บี ที เอส เองก็ออกมาบอกนะคะว่าตั้งแต่เปิดใช้บริการมาเมื่อปี สี่สิบสอง เนี่ยครั้งนี้เป็นการปรับขึ้นครั้งที่สองเท่านั้นเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยปรับขึ้นไปเมื่อปี สี่สิบเก้า นะคะผ่านมาระยะเวลาก็เจ็ดปีด้วยกันที่ไม่มีการปรับขึ้นเลยแต่ว่าวันนี้จะมาฟังเสียงประชาชนว่าเขาได้รับผลกระทบต่อเรื่องนี้อย่างไรบ้างกับการปรับขึ้นราคาของ บี ที เอส ในครั้งนี้อาจจะมีปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าเศษเหรียญที่ปรับขึ้นเนี่ยเป็นเหรียญบาทด้วยนะคะก็ทำให้รถอาจจะมีผู้ใช้บริการค่อนข้างไม่ค่อยงงหรือว่างงกับราคาที่มันอาจปรับขึ้นนะคะเดี๋ยววันนี้ไปฟังเสียงประชาชนกันช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ เอาละค่ะกลับเข้ามาช่วงที่สองของรายการ Biz Connect กับช่วงปากท้องร้องป่าวนะคะจะพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงสะท้อนของประชาชนบางกลุ่มนะคะที่เขาจะได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนกับการปรับขึ้นราคาของรถไฟฟ้า บี ที เอส ในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะคะในช่วงปากท้องร้องป่าวกับสองสาวคุณเฟยและคุณทอยจอยค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีคุณปุ้ยด้วยค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่มีการปรับขึ้นราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาผ่านมาวันนี้ก็หกวันเข้าไปแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
มีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นมากไหมคะกับการปรับขึ้นราคาครั้งนี้
โอ้โห บอกเลยค่ะว่าในฐานะที่เป็นตัวแทนของหลายๆคนนะคะที่ได้ใช้รถไฟฟ้า
อืม
บี ที เอส
อืม
วันแรกนะคะที่มีการปรับขึ้นราคาไปในวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะคะดิฉันก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ใช้บริการเช่นกัน
อืม
แล้วก็หลายๆคนก็คงจะทราบนะคะว่ามีการเกิดปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าในส่วนของสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะที่เป็นส่วนของเอ่อสนามกีฬาแห่งชาติเอ่อเกิดเหตุขัดข้องด้วยเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
มีขบวนรถเนี่ยค่ะไปติดอยู่ที่สถานีกรุงธนบุรีก็เลยทำให้
อืม
อืม
ผู้ใช้รถไฟฟ้า บี ที เอส ในช่วงนั้นเนี่ยค่ะก็เกิดความ ไม่สะดวกนะคะต้องรอรถโดยสารขบวนใหม่มาเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยก็แหมเจอบางทีเจอบ่อยครั้งแล้วก็เป็นช่วงเวลาเร่งรีบหรือว่ามีธุระนัดหมายสำคัญนี่ก็ทำให้ปวดเศียรเวียนเกล้าได้เหมือนกันค่ะ
อืม ฟังปัญหาที่คุณทอยจอยพูดมาก็คือเป็นปัญหาเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยมันขัดข้อง
ใช
อาจจะไม่มีไม่ได้มีส่วนโดยตรงหรือเปล่ากับการปรับขึ้นค่าบริการตรงนั้น
่
แต่ว่ามันก็กระทบว่าเออมันขึ้นบริการปุ๊บ คนที่จะไปแลกเงินมันก็รถแถวก็ยาวอยู่แล้ว
ใช
แล้วยังจะต้อ่งมารอรถไฟฟ้าที่มันขัดข้องตรงนี้อีกค่ะ
ใช่ค่ะ อีกหนึ่งปัญหาก็คือความแออัด
ใช่เลย
อืม
ตามสถานีต่างๆเวลาที่เราเร่งรีบอย่างสถานีสยาม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผู้ใช้บริการเนี่ยจะค่อนข้างเยอะมาก
ทุกช่วงเวลาเลยดี
ใช่ค่ะ
ดิฉัน
ค่ะ
เวลาที่จะไปหยอดเหรียญแหม
ค่ะ
วันแรกที่มีการปรับขึ้นราคาปกติดิฉันมีบัตรที่เป็นแบบบัตรเติมเงินนะคะบัตร Rabbit แต่เผอิญวันนั้นค่ะแหมดันลืมเอาติดกระเป๋าไปด้วยต้องไปแลกเหรียญต้องเอาแบงค์ไปแลกเหรียญที่เคาน์เตอร์แล้วก็นำเงินเนี่ยมาหยอดพอหยอดปุ๊บอ้าวงงทำไมตัวเลขเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนบางทีบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
อัปเดตข่าวสารหรือว่าบางทีอัปเดตแล้วเนี่ยแต่ก็หลงลืมไปว่าอ้าวมันถึงวันที่จะต้องมีการปรับขึ้นราคาแล้วแล้ว
ค่ะ
อืม
พอไปหยอดเหรียญเนี่ยโอ้โหบางทีเหรียญไม่พอนะก็ต้องไปรอต่อคิวใหม่หรือว่าทำให้
อืม
อืม
เกิดการสับสนหลายคนก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะตัวเลขเนี่ยบางทีสี่สิบสอง สามสิบแปดหรืออะไรยังไง่แล้ว
ใช
คือ
ค่ะ
ช่วง
ตัวเลขมันไม่ได้ลงเป็นเลขกลมๆ
เปลี่ยนต่อ
หรือ
ใช
ใช
ว่าลงเลข่ค่รึ่งอย่างเลขห้าอีกต่อไป
ใช่
นั่นหมายความว่าก็จะทำให้คนเนี่ยเกิดความงุนงงแล้วก็สับสนมากๆว่าอ้าวจากเดิม
อืมสร้างความล่าช้าให้นะ
สร้างความล่าช้าขึ้นเยอะไหมคะ
อืม
ค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่ามีเสียง
อืม
ส หลายเสียงที่บ่นว่า
ค่ะ
เนี่ยหลังจากการปรับขึ้นราคาแล้ว เวลาที่ไปแลกเงินเนี่ย
อือฮึ
อย่างเขาไม่รู้ เขาไปแลก
อืม
ค่ะ
อ้าว เอามาหยอด อุ๊ย ไม่พอต้องกลับไปแลกใหม่
ใช่อย่างบางที
อืม
ค่ะ
โดยพื้นฐานแต่ละคนเนี่ยเขาจะต้องหยอดเหรียญบางทีห้าสิบบาทโดยพื้นๆอ่ะนำเอ่อแบงค์ไปแลกนะคะห้าสิบบาทพอมาดูจริงๆเอาอาจจะห้าสิบสองบาทหรือว่าสี่สิบบาทหรืออะไรอย่างนี้ก็มีผลกระทบเหมือนกัน
ค่ะ อืม ขาดไป สอง บาท เราต้องไปต่อแถวใหม่เนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแถวแต่ละแถวเนี่ยไม่ใช่สั้นๆเลย
ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานีที่เป็นสถานีเชื่อมต่อ แล้วก็เป็นสถานีที่มีคนเข้าไปเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้แถวมันค่อนข้างยาวเหมือนกัน
อ่ะ
ค่ะ
อืม
อ่ะมาดูกันด้วยนะคะว่าในส่วนของทางประชาชนหลายๆคนนะคะที่ใช้บริการรถไฟฟ้าที่ บี ที เอส เนี่ยจะรู้สึกอย่างไรแล้วก็ได้รับผลกระทบยังไงกันบ้างดิฉันนะคะไปลงพื้นที่มาคุณเฟยก็ไปลงพื้นที่มาด้วยเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงกันด้วยค่ะ
อ๋อก็ก็มีค่ะเพราะว่าเวลาจ่ายเงินเนี่ยมันก็ต้องค่ามากขึ้นแล้วก็ควรแบบควรจะมีตู้แบงค์ให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ตู้ที่ใส่แบงค์เราได้มากขึ้น
มันเป็นอุปสรรคต่อการมาเรียนของเราไหมคะ
ก็เหมือนกันค่ะเสียเวลาแบบต่อแถวมันต้องต่อแถวที่จะแลกเหรียญหยอดเหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราคิดว่าการที่ปรับขึ้นเนี่ยมันเราเห็นว่าเหมาะสมไหมคะ
ก็จริงๆแล้วหนูว่าก็ไม่ค่อยเหมาะนะน่าจะช่วยๆกันแบบอะไรอย่างเงี้ย
ในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้ที่ใช้รถไฟฟ้า บี ที เอส ถามด้วยค่ะว่าปัญหาในปัจจุบันที่มีการปรับราคาขึ้นไปแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนี่มีผลกระทบกับเรายังไงบ้างไหมคะ
ก็จริงๆไม่มีผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆปกติก็คือจะใช้บัตรอย่างเช่นบัตรที่เขาออกอะนะครับผมมันก็จะได้ราคาที่ยังคงที่อยู่แต่ว่าสิ่งที่อยากจะสะท้อนมากกว่าก็คือว่าตอนนี้ปัญหาคือเอ่อการที่เราต้องรอรถนานโดยเฉพาะอย่างช่วงเย็นอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีความติดขัดแล้วก็อย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่รู้เป็นเพราะเรื่องปรับราคาหรือเปล่าหรือยังไงนะครับปรากฏว่า เราต้องรอรถนานมากแล้วก็รวมทั้งทุกวันเนี่ยเราแทบจะได้ยินว่ามีความติดขัดหรือว่าไม่สะดวกในการใช้บริการอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องรอรถนานหรือว่าบางทีเนี่ยคือเราต้องรอระหว่างสถานีเนี่ยนานมากก็อยากที่จะให้คือถ้าปรับราคาเราก็เข้าใจนะครับมันก็เป็นเรื่องค่าครองชีพอะไรแต่ว่าเราก็คงอยากได้บริการที่ดีขึ้นนะครับหรือว่ามีรถไฟฟ้าที่ถี่ขึ้นได้มีโอกาสได้นั่งนะครับไม่ใช่ว่าเออต้องมายืนรอนานๆหรือว่าต้องมายืนว่าได้รับแจ้งว่าตอนนี้สถานีติดขัดตอนนี้ต้องไปใช้รถใต้ดินแทนหรือว่าใช้บริการขนส่งมวลชนอื่นแทนเพราะว่าการที่เราเลือกใช้ บี ที เอส เพราะว่าเราต้องการความรวดเร็วแล้วก็แน่นอนตรงนี้ครับคือเรื่องปรับราคาก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่ว่าอยากให้ปรับปรุงเรื่องบริการมากกว่าครับตอนนี้ครับ
ถามด้วยค่ะว่าเป็นหนึ่งในฐานะที่ผู้ใช้ บี ที เอส แล้วการเลือกที่ซื้อบัตรที่เป็นแบบว่าเติมเงิน ถ้าเทียบกันว่าถ้าเราไม่ใช้บัตรเติมเงินแล้วไปหยอดเหรียญนี่จะมีความแตกต่างในเรื่องของการใช้งานหรือใช้บริการด้วยไหมคะ
จริงๆก็ถือว่าแตกต่างนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งคือถ้าเราหยอดเหรียญเนี่ยจะเคยเห็นว่าเราต้องเข้าคิวนานมากแต่ว่าคือถ้าเราใช้บัตรเนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเราหยิบบัตรมาปุ๊บเราก็แตะที่เครื่องแล้วก็สามารถที่จะไปรอรถได้เลยบางทีเนี่ยการใช้ เครื่องเนี่ยก็ใช้เวลานานด้วยนะครับแล้วก็รวมทั้งอย่างที่รู้คือตอนนี้การใช้เครื่องกับบัตรเนี่ย การใช้เครื่องเวลาหยอดเหรียญเนี่ยมันก็ตอนนี้มันก็แพงขึ้นกว่าเดิมสองบาทถูกไหมครับผมมันก็อาจจะต้องหาเหรียญบาทหาเหรียญอะไรต่างๆเหล่านี้แต่อันนี้คือเราเติมเงินครั้งเดียวเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะใช้ได้หลายๆครั้งแล้วพอหมดแล้วเราก็ค่อยเติมใหม่ก็ได้อย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างสะดวกสำหรับคนที่เดินทางประจำอะครับผม
ถ้าหากว่าพูดถึงการปรับขึ้นค่าบริการแล้วก็คือแน่นอนล่ะค่ะว่าใครที่ใช้เงินสดไปหยอดตู้เอาเนี่ยก็จะมีการปรับขึ้นค่าบริการแล้วในส่วนของบัตรล่ะคะอย่างกรณีบัตร Rapid เนี่ยมีการปรับขึ้นด้วยไหมหรือว่าบัตรที่เป็นเอ่อบัตรแบบเหมาเที่ยว
ค่ะ
สามสิบสี่สิบ เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมีการปรับขึ้นค่าบริการด้วยไหมคะ
สำหรับผู้ที่ใช้บัตร Rabbit อยู่แล้วเนี่ยเขาจะคิดอัตราค่าบริการนะคะในอัตราราคาเดิม
อืม
ใช่
ไปจนถึงวันที่
อืม
สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ
อืมค่ะ
สำหรับบัตรแบบเที่ยว
ค่ะ
จะมีการปรับราคาโปรโมชั่นใหม่ค่ะ
อ่ะดิฉันมีข้อมูลด้วย
อืม
อืม
นะคะว่าในส่วนของบุคคลทั่วไปอ่ะเรามาดู
ค่ะ
ในเพจกันด้วยค่ะ ในส่วนของบัตร
ค่ะ
Rabbit นะคะที่ซื้อแบบเป็นรายแบบเที่ยวนะคะ บุคคลทั่วไปนะคะที่แบบว่าสูงสุดนะคะ ห้าสิบ เที่ยวนะคะ ก็ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เฉลี่ยเที่ยวละ ยี่สิบสอง บาทค่ะ และในส่วนของราคาต่ำสุดที่ สิบห้า เที่ยวนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า บาท เฉลี่ยเที่ยวละ ยี่สิบเจ็ด บาท แล้วก็ในส่วนของนักศึกษา
ค่ะ
ก็จะเป็นสูงสุด ห้าสิบ เที่ยวนะคะ ราคา แปดร้อย บาทเที่ยวละ
อืม
สิบหก บาท แล้วก็แบบต่ำสุด
อืม
สิบห้า เที่ยวนะคะ ก็เฉลี่ยตกเที่ยวละ ยี่สิบเอ็ด บาทก็คือความแตกต่างระหว่างบุคคลธรรมดากับ
อืม
ค่ะ
นักศึกษาเนี่ยก็จะแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ หก บาทต่อเที่ยว
อืม
แต่ว่าใครที่ใช้บัตร
อืม
Rabbit นะคะ ที่เป็นแบบเติมเงิน ก็คือเติมเงินแล้วก็ดูว่าหักจาก ราคาที่เป็นแต่ละสถานีที่เราไปเนี่ยเขาก็จะคิดตามเรทเดิมแต่ที่หลายๆคนเข้าใจว่าทาง
ค่ะ ค่ะ
บี ที เอส เนี่ยจะมีการปรับขึ้นราคาค่าโดยสารต่อเที่ยวเนี่ยสองบาท จริงๆต้องบอกว่าแหมมันไม่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดกันเนี่ยสิคะ
อืม
คือโดยรวมทั้งหมดน่ะมันขึ้นไป
งั้นมันคือเหมือน
สอง บาท แต่ว่าต่อสถานีมันก็อาจจะปรับขึ้นมาเพิ่มมากขึ้น
อา
แต่คือทั้งหมดโดยรวมเนี่ยมันแค่ สอง บาท
เฉลี่ยไงคะบอกค่า
อ่ะดิฉันมีเพจด้วยดิฉัน
เฉลี่ยสองบาท
เฉลี่ย
มีเพจข้อมูล
อา
ขอดูเพจข้อมูลหน่อยค่ะกริ๊งกริ๊ง
เดี๋ยวอาจจะงงนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะมีข้อมูลบางสื่อที่จะบอกว่า เฮ้ย มันปรับขึ้นสถานีละ สอง บาทมันไม่ใช่สถานีละ
อืม
อืม
สอง บาท ทั้งหมดเนี่ยมัน สอง บาท แต่เฉลี่ยออกมาเนี่ย มันก็จะไม่เท่าเดิม
ความแตกต่างมันค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดน่ะค่ะ
อืม
คือต้องทำความเข้าใจกับประชาชนก่อนนะคะ กับคุณผู้ชมด้วยว่าราคาค่าโดยสาร
ค่ะ
บี ที เอส เนี่ยค่ะเขาจะคิดแค่เฉพาะในส่วนของระยะทาง ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นไม่รวมส่วนต่อขยายในเส้นสุขุมวิทนะคะ
ค่ะ
สถานีที่หนึ่งเนี่ยเขาจะ สิบห้า บาทคงเดิม
อืม
ค่ะ
สถานีที่สองเนี่ยจะเพิ่มมา สอง บาท เป็นยี่สิบสอง
ค่ะ
บาท
เอ๊ะ ๆ สถานีที่ หนึ่ง สิบห้า บาท
ค่ะ
สถานีที่ สอง ยี่สิบสอง บาท
ค่ะ
ส่วนต่างมัน เจ็ด บาทไม่ใช่เหรอคะ?
ส่วนต่างมัน เจ็ด บาท แต่ว่าจากเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบ บาท
ใช่ ส่วนเดิมสถานีที่สองเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ยี่สิบ บาท อ่ะ ก็ดูจากเพจนะคะ
อืม
แล้วสถานีที่สามเนี่ยจากเดิม
ค่ะ
ยี่สิบ บาท เพิ่มขึ้นเป็น
ค่ะ
ยี่สิบห้า บาท
คือจากเดิมถ้าสมมุติว่าเราไป สาม สถานีเนี่ยมันยี่สิบ
อืม
บาท แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันปรับขึ้นไป
ใช่
ห้า บาท
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่ยี่สิบห้า
คือ
บาท
คือถ้าใคร ถ้าใครเดินทาง บี ที เอส ในระยะ
ใกล้ๆ
ใกล้ ๆ
สถานี
อา
อาจจะไม่คุ้ม
สามสถานี ปรับขึ้น ห้า บาทนะคะ ไม่ใช่ สองบาท
อืม
แล้วสถานีที่สาม ปรับขึ้น สาม บาทจาก ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบแปด
ค่ะ
มาถึงสถานีที่ห้าค่ะ ถ้าใครเดินทางในระยะที่แบบปกติเนี่ย ถ้า ถ้าคุณเดินทางเนี่ย คุณจะไม่
อืม
ไม่ใช้ บี ที เอส ในช่วงที่แบบ หนึ่ง สอง สาม สถานีหรอก
อาใช่ค่ะ
ค่ะ
ห้า สถานีขึ้นไปเพื่อที่จะร่นเวลาแล้วก็ระยะทาง
อืม
ห้า สถานีเนี่ยจากเดิม ยี่สิบห้า บาทมีการปรับขึ้นเป็น สามสิบเอ็ด บาท ก็คือบวกไปอีก หก บาทนะคะ ไม่ใช่สอง
ค่ะ
บาทต่อเที่ยว
อืม
อันนี้ก็ทำให้หลายๆคนงงนะว่ายังไง
อืม ใช
แล้
่
ใช่ค่ะ
วสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสถานีที่ เจ็ด แปด เก้า เนี่ยค่ะ ก็จะเพิ่มขึ้น เจ็ด บาท จากเดิมที่ประมาณ
อืม
สามสิบ บาทก็จะเป็น สามสิบสี่ สามสิบ เป็น สามสิบเจ็ด เอ่อสามสิบ
ค่ะ
เป็น สามสิบเจ็ด สามสิบห้า เป็น สี่สิบสอง ประมาณนี้แล้วก็มาถึง
ค่ะ
อืม
สถานีสุดท้ายนะคะ ก็จะอยู่ที่
สี่สิบสองบาท
เอ่อจากเดิมสี่สิบ เป็น สี่สิบสอง บาท
อย่างงี้ก็เท่ากับว่าคนที่ใช้บริการเดินทางไปในเส้นทางที่มันไกล
อืม
ๆ เนี่ย ค่อนข้างที่จะคุ้มค่า
คุ้มกว่าใช่
อืม
อืม
ก็จะเป็นระยะทาง คือมันเหมารวมอะทั้งหมดมันขึ้นแค่
ค่ะ
สอง บาทเท่านั้น คือสถานี ถ้าหากว่าพูดย้อนกลับไปนิดนึงว่าราคาเก่าเนี่ย สถานี สาม สี่ ห้า มันอาจจะเป็นราคาเดิม แต่ตอนปัจจุบันเนี่ย สาม สี่ ห้า ราคาใหม่หมดเลยทุกสถานีไม่เท่ากัน
ใช่
นั่นหมายความว่าราคามันปรับเพิ่มสูงขึ้น
ใช่ค่ะ
อย่างทาง
มากทีเดียว
ทางผู้บริหาร บี ที เอส เนี่ยเขาออกมาพูดว่า
ค่ะ
ครั้งแรกที่มีการเปิดใช้บี
อืม
ที เอส นะคะ ปลายปี สี่สิบสอง
ค่ะ
เรทเรทราคาเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ระหว่างประมาณ สิบห้า
อืม
เอ่อ สิบถึงสี่สิบ บาท
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พอเสร็จแล้วหลังจากนั้นเกือบ เจ็ด ปีประมาณปลายปี สี่สิบเก้า มีการปรับขึ้นราคาจาก สิบห้า ถึง สี่สิบ
อืม
ก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ในเรทประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็พอมาถึงล่าสุดมิถุนายนปีนี้นะคะ หนึ่ง มิถุนายน มีการปรับขึ้นอยู่ในเรทประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบสอง ฟังดูเหมือน อุ๊ยสอง
น้อยนะ
บาท แต่จริงๆ ถ้าใครใช้อยู่ในช่วง
อืม ส
ระยะ
ช่วงสถานี
ั้นๆ
สั้นๆอืม
อ่าก็จะได้รับผลกระทบเหมือนอย่างที่บอกไปที่ว่าพอมาดูเหมือนเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สอง บาท แต่ถ้ามาดูจริงๆ สถานีที่ เจ็ด แปด เก้า เนี่ยบวกอีก เจ็ด บาทเลยนะคะ
อืม
อืม
อันนี้ทำเห็นภาพเห็นภาพมากขึ้น
ค่ะ ก็ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อใครที่ใช้บริการในระยะสั้นๆ
ใช่ค่ะ
คือ
อืม
อืม
เดินทางสั้นๆเนี่ยราคาจะเพิ่มสูงมาก แต่ถ้าเดินทางจากหมอชิตมาสิ้นสุดที่อ่อนนุชเลยเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นไม่มากหรอก สอง บาทเท่านั้นเอง แต่แน่นอนว่าประชาชนก็ค่อนข้างจะบ่นเหมือนกัน เพราะว่าเศษเหรียญในกระเป๋าอะบางทีเราไม่พกเหรียญบาทไง บางทีเรามีแค่เหรียญห้าเหรียญสิบมันก็หยอดง่ายกว่า ตอนนี้แบบต้องพกเหรียญบาทแล้วเราต้อง ต้องควานหาเหรียญบาทจาก โอ้โห หาหาไม่เจอก็ต้องไปต่อแถวใหม่
อืมตอนนี้เหรียญบาทมีค่านะ
อันนี้อันนี้พอเห็นแบบ
ค่ะ
เรนจ์ที่เป็นราคาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจทำให้คิดได้ว่าเอ๊ะเขามีการคำนวณที่เป็นช่วงสถานี
อืม
อืม
ช่วงระยะทางที่แบบเอ่อสองสามสถานีเป็นช่วงช่วงสถานีไหนที่ใครใช้มากสุดเนี่ยปรับขึ้นกระฉูดขึ้นหรือเปล่าอันนี้น่าคิดเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกตมาเหมือนกัน
ใช่ดิฉันก็สังเกตนี่แหละ
อ
ในฐานะคนใช้
ืม อืม ๆแล้วอันนี้
อ่า
อันนี้คือเป็นมุมมองของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ เขาก็แน่นอนแหละว่าไม่พอใจอยู่แล้ว มาปรับขึ้นราคาฉันทำไม
อืม
ฉันจะใช้บริการเท่าเดิมเนี่ย เธอมาปรับขึ้นฉันทำไม แล้วในแง่ของทาง บี ที เอส ล่ะคะทางด้านของ
ค่ะ
ของผู้ให้บริการเนี่ย เขา เขามีได้รับปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า มี feedback อย่างไรกลับไปบ้างจากประชาชนที่ใช้บริการบ้าง
อืม จริงๆ แล้วนะคะ การใช้บริการหรือว่าการปรับขึ้นราคาเนี่ย ก็ยังไม่สำคัญเท่ากับบริการที่เขาจะได้รับนะ
อืม
อืม
อืม ซึ่งทางสวนดุสิตโพลนะคะ ก็มีการสำรวจ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า ความคิดเห็นความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ บี ที เอส นะคะ
อืม
โดยนะคะ พบว่าผู้ใช้บริการพึงพอใจการให้บริการโดยรวมเนี่ย ได้คะแนน สามจุดเก้าสาม คะแนนนะคะ จากคะแนนเต็มอยู่ที่ ห้า คะแนน
อ๋อค่ะ
อืม
อืม หากแบ่งเป็นประเภทนะคะ การให้บริการเนี่ย ด้านความปลอดภัยในระบบการให้บริการจะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สอง คะแนน ซึ่งสูงที่สุด
ค่ะ
อืม
อืม
แต่เรื่องเวลา
ส่วน ใช่ เรื่องของเวลาเนี่ยก็ได้รับเสียงความคิดเห็นจากประชาชนว่าในเรื่องของความแออัดเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
อยากให้แก้ปัญหา
อืม
อย่างเช่น เอ็ม อาร์ ที นะคะ รถไฟฟ้าใต้ดินจะมี ตู้ที่ใช้สามารถใช้บัตร
ค่ะ
เอ๊ย โทษค่ะ
ใช้เหรียญ
ใช้แบงก์
ธนบัตรไปแลกเหรียญได้
อา
อืม
ใช่ค่ะ
อืม ก็อยากจะให้มี
ก็คือสามารถ
อยากจะให้แต่ละสถานี บี ที เอส เนี่ยมีตู้ที่สามารถนำธนบัตรไปแลกได้ เพราะว่าบางทีมันต้องต่อคิวนานเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
คือเขาจะมีเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นบางสถานีใหญ่ๆเท่านั้น อย่างจตุจักร อันนี้จะมี แต่ว่าหลายๆสถานีย่อยๆเนี่ยไม่มีเลย
อืม
เท่าที่ฉันสังเกตมา
แต่จริงก็ต้องให้ความสำคัญเท่า ๆกันนะคะ
อืม
คือเขาเรียกว่าระบบการคมนาคมขนส่ง
อืม
คือไม่ว่าจะที่ไหนในโลกเนี่ยเขาจะต้องเน้นสามอย่างเป็นหลักก็
อืม
นั่นก็คือ
คือความสะดวกสบาย
ค่ะ
อืม
ความปลอดภัยและสำคัญสุดๆคือความรวดเร็วตรงต่อเวลา
ค่ะ พูดถึงเรื่องของความรวดเร็วดิฉันเองก็มี มีมาฝากด้วยเหมือนกัน อย่างดิฉันทำข่าวต่างประเทศก็จะได้มีโอกาสเดินทางไปในประเทศต่างๆ
อา
อย่างที่ประเทศมาเลเซียนะคะ เวลาที่เขาไปขึ้นสถานีรถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเขาจะมีเวลาบอกนะ ว่าขบวนรถไฟคันต่อไปเนี่ยจะมาในอีกกี่นาที อ่ะเหลือ สิบสองนาที
อืม
เราจะได้มีโอกาสนั่งรอไงว่า สิบสอง นาทีเดี๋ยวเราค่อยไปต่อแถวก็ได้
อืม
แต่อย่างของไทยเราทั้ง เอ็ม อาร์ ที ก็ไม่มี
เอ๊ะ มี มีนะคะ
มี เอ็ม อาร์ ที มีใช่ไหมคะ บี ที เอส มีด้วยไหมคะ
ค่ะ
อืม
บี ที เอส ไม่ ยังไม่เห็นนะคะ
ยังไม่เห็นใช่ไหม ก็คือ บี ที เอส
อืม
เนี่ยยังไม่เห็น ทำให้เราไม่รู้ว่า เอ้ย เราคันต่อไปเนี่ยเขาจะมาเมื่อไหร่
ใช่
หรือบางทีเลทปุ๊บ ไม่มีอะไรบอกเราเลยว่า เอ้ย มันเลทนะก็ทำให้เราต้องเสียเวลาด้วยเหมือนกัน
เราสามารถอา เราไม่สามารถที่จะกะ กะเวลาได้ไง
อืม
อันนี้ต้องรอดูด้วยเพราะว่าทาง
ค่ะ
บี ที เอส ก็บอกว่าต้องเห็นใจเขานะคะที่มีการปรับขึ้นราคาเพราะว่ามีการลงทุนเม็ดเงินเนี่ยไปจำนวนมหาศาลเหมือนกันเพราะ
ค่ะ อืม
อืม
ว่าล่าสุดนะคะมีการสั่งซื้อขบวนรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
อืม
อีกสามสิบห้าตู้
เอ่อสามสิบห้าตู้ใช่เพื่อที่จะเอามาต่อพ่วงกับอีก
อืม
สามสิบห้า ขบวนที่มีอยู่คือปกติเนี่ยเขามี สามสิบห้า ขบวนนะคะ
อืม
ก็จะมี หนึ่ง ขบวนจะมี สาม ตู้
ค่ะ
แล้วเขาไปซื้อมาอีก สามสิบห้า ตู้เพื่อที่จะมาต่อเพิ่มขึ้นเป็น
ขึ้นเป็นสี่ตู้
ใช่เป็นสี่ตู้แล้วก็ยังมีการเตรียมพร้อมที่จะซื้อไปอีก
อืม
ห้า ขบวน ยี่สิบ ตู้ที่จะมาถึงปลายปี ห้าหกนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าความเตรียมพร้อมในการให้บริการของ
อืม
บี ที เอส เนี่ยจะเป็นอย่างไร
อืม
อา
ก็ต้องรอดูกันด้วยว่าปรับราคาเพิ่มขึ้น การบริการจะดีขึ้นด้วยหรือเปล่า
อืม อ่ะเราก็ต้องรอดูด้วยว่าประชาชนเนี่ยต้องการตู้เพิ่มหรือว่าต้องการขบวนเพิ่มกันแน่นะ เพราะขบวนเพิ่มจริงๆมันจะเร็วกว่าตู้เพิ่มด้วยนะ
อาใช่ค่ะ
อืม
ก็ต้องรอดูนะคะว่า บี ที เอส เนี่ยจะมีมาตรการอะไรออกมาเพื่อที่จะรองรับความต้องการของประชาชนที่ทุกวันนี้เนี่ยแน่นอนค่ะว่ามีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของ Biz Connect แล้วนะคะ แต่คุณผู้ชมยังเข้ามาติดตามรายการย้อนหลังและได้ที่ทางด้านของ Facebook แล้วก็ช่องทางของ YouTube ค้นหาคำว่า Nation Biz Connect นะคะ รวมถึงเข้ามาแนะนำติชมรายการของเราได้ด้วย ส่วนวันนี้เราสามสาวแล้วก็ทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ